มันผัดเข้าแหม
งวดว่างหัน
งวดว่างหันแหมมันเป็น5445
เอาตาซื้อก็เนาะซื้อ
เออ
544544ตัว
คันแล้ว
ตัวน้อยๆ
ว่ายามใดสิสัมภาษณ์ก็มีแต่ว่าย้านบ่เข้าบ่เข้าบัดยามมันเข้ามันก็
เออ เข้าแล้วแหม
เข้าแล้วจั่งสิสัมภาษณ์
อืม
มื้อนี้คือแต่งตัวงามไปไสมา
หน้าเพิ่นๆอยู่จ้ะ
เอ้าไปบ้านนาค้อ ไปบ้านนาค้อว่าสิไปเฮ็ดอันนั้นล่ะนำเพิ่นน่ะล่ะ อันหยัง สปก.
เฮ็ดจั่งใดแม่
ไปหมู่เพิ่นสิมาเฮ็ดให้อยู่บ้านหนองปะโอนั่นน่ะก็เลย
อ๋อหนูเห็นกระเจ้าลงอะไรอยู่เห็นเจเดือนลงอยู่ว่าอันที่ว่าที่ดินว่างเปล่าอะไรไปขึ้นนะทะเบียนอะไรยังไม่ได้อ๋อเห็นเจเดือนเพิ่นลงอัน
เออ เออ แม่ แม่น
TikTok เลยเพจเพิ่นอยู่
อืมสปก.เฮ็ด สปก.
คนไปเต็มอยู่น้องโปโอไหมจ๊ะ
บ่เข้าใจเฮ็ดจั่งใด
อันหมู่แม่มีแล้ว มีให้อยู่ สปก.แล้ว
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นเลยให้ไปยื่นใบเรานั่นแหม
อืม
ที่แม่เรามีใบ สปก.อยู่บ้านหนองแวงดงพู้นน่ะ
จ้า
ก็เลยไปยื่นเฮ็ด แต่ว่าหมู่แม่เฮ็ดแล้วแล้วล่ะวะ เลยไปถามเพิ่น แยกอ้ายน้องแล้วแล้ว
งวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่กง เข้าล่างบ่แม่
แม่นเขาล่าง
54
แม่น
อืม
เขาแต่ล่างล่ะส่วนมาก
ออก54 งวดนี้ก็เลยอยากขออนุญาตถ่ายทำเพื่อตรงใจ
อืม
FC
เลขเฮ็ดแล้ว
ได้ยินเป็นหยังคืออยากถ่ายทำพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วตาสะเม็นเลยพากันขอหลายโตบ่งวดนี้
บ่สองตัว
สองโตคือเก่าแล้วงวดที่ผ่านมามีจักคู่
สองตัว สองคู่
สองคู่มีตัวใดงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมามันเป็น 10 กับ 54
แม่กงก็ถูกตินี่
บ่ซื้อเลย
ซื้อเฮ็ดไว้แต่บ่ซื้อ
เอา เฮ็ดซื่อๆบ่ซื้อ
เลขออกมาแล้วเป็นจังได๋แม่
เออเสียดายเสียดาย
โอ้ยเสียดายเด้แต่ เห็นบ่
ใครจะหยอดไว้เนาะ
อืม
บ่มีผู้ใดรู้เลขดอกอิหยังพี่
ถ้าสิซื้อไว้
เสียดาย
น้องเอ้ย
งวด
เลขวิ่งเข้าบ่
เลขวิ่งแนวใด
ตัวเดียวส่วนมากแม่กงบ่เฮ็ดเลขวิ่งเนาะ
บ่
มีแต่เฮ็ดเลขจับคู่เลย
ได้เฮ็ดวิ่ง แม่นแม่นเฮ็ดสูตรก้างปลาเฮ็ด
สูตรก้างปลาของเพิ่นมันสิเป็นเลขสองตัว
อืม
เลขสามตัวบ่มีบ่แม่
มีมันสิเป็น482
งวดนี้บ่เอ้า
เออ เป็น482เลขมันออกเก้าอัน894เนาะ
จ้ะ
อืม
894
มันจะเป็น482
งวดนี้เฮ็ดเลขสามตัว482 เลยบ่
เออ 482เออเลขสามตัว482
482
แม่น
แล้วเลขสองตัวได้ตัวใดแน่
เลขสองตัวเป็น26กับ28
26กับ 28ยามเน้นตัวใดนี่แม่
28 อันแม่มัก28
มัก 28อันนี้เลขสูตรเด้อพี่น้อง
อืม
แต่มันน้อยเนาะสูตรกับสูตรน้อยๆพี่น้องบ่ได้หลายหาง
แม่นเพิ่นบ่ให้หลาย
อืม
พอซื้ออยู่
อัน28นี่เน้นบนหรือเน้นล่างแม่กง
อันเลขแม่มีแต่เป็นลาง
เน้นล่าง
ส่วนมากอ๋อ
แม่น มีแต่เป็นลาง
แต่ว่ามันเป็นสามตัวนำเนาะ
เออ
เน้นล่าง ซื้อไว้แล้วตินี่ตาสะเม็น
ซื้อแล้วแม่ซื้อแล้ว ซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละใบ
อย่างละใบ
อืม
ซื้อ2662นี่ซื้อใต้ดินก็ซื้อแล้ว
จ้ะ
50คูณ50ไว้แล้ว
อ๋อซื้อไปแล้วค่ะ
ยามซื้อแม่กลับนำมันบ่แต่ว่าเน้นล่าง
กลับนำ แม่นๆ แม่ซ้ำกันเลยเด้
2662 น้ำหนักเท่ากัน
แม่น แต่ว่ามันออกมานี่ยามใดก็มีแต่เป็นลาง
แล้วก็ 2882
มีแต่เป็นลางแมันบ่ เลขสูตรคำนวณให้หายากได้พี่น้องเลขน้อยๆนี่
เนาะ
ส่วนมากก็บ่ต่ำกว่า4 5 5 คู่สิ
ซื้อไว้แต่มื้อใดนี่แม่กง
ซื้อแต่ที่แรกเลย
ผู้ใดมาขายให้
ยายพ่วง
ซื้อแล้วฝันดีบ่บัดนี้
บ่ฝันแต่ว่าตามแม่สมเงินอืม
แต่ว่าตาสะเม็น พี่น้องเพิ่นซื้อเลขแล้วเพิ่นบ่ฝันแต่ว่าตากระตุก
อืม
งวดที่ผ่านมานี่ก็ตากระตุกแต่ว่าบ่ซื้อ
เออบ่ซื้อคือมัน
ออก 54เลย
ย้านมันบ่เข้า
54ล่างมาตรงๆ
ย้านมันบ่เข้าก็เลยบ่ซื้อ
สำหรับงวดนี้ปล่อยให้ FC แล้วสิเข้าบ่เข้าเฮามาลุ้นนำกัน3ตัวหางเดียว 8482 2ตัวก็คือ2662
82
8228ตัวที่เพิ่นเน้น28เน้นล่าง นะคะ
มักเด้มัก
มัก งวดนี้เลขออกวันอาทิตย์ ผู้ลางคนก็ว่าเลขมา8
บางคนก็ว่ามี8บางคนก็ว่ามี0 วันอาทิตย์ผู้ใด
ติ
มี 8 มี 4
กับพี่น้อง 4 โมงเย็นเมื่อไหร่จะกิรู้ว่าอาจารย์ใดแม่นพี่น้อง มา4 โมงเย็นปุ๊บรู้เลยว่าสำนักไหนเข้า
เลขออกแล้วรู้แล้วเนาะ
แม่น
แม่
บ่ทันออกมันก็
เวลาเลขออกแล้วนี่
มืดตึ๊บ
เขาตียังฟันยังเขาตีเป๊ะๆพี่น้อง
ตีถูกเลย
ตีถือเป๊ะๆเลย
อืม
ปานเปิดแท่งแล้วเนาะ
ปัดเปิดแข้งแล้วโว้ยเห็นว่า
ออกแล้วแม่เนาะ
ออกแล้วโว้ย
อืม
บ่ทันออกติสิรู้ว่าของผู้ใดเข้า
พี่น้องเป็นคือแม่น้องอดาป่ะจ๊ะเวลาเลขมือเลขออกนี่สิบ่เป็นอันอยู่อันกินเด้สิย่างไปย่างวน
อืม
คำพ่อออก
แม่น
นั่งอันนี้เลขออกบ่ฟังแหม
แล้วเลขออกแล้ว
เออ
บ่ฟัง มื้อเลขออกบ่ฟังเลขดิบ่เปิดฟังบ่เปิดเบิ่งเด้
อืม เออ
เลขออกแล้วจั่งถ้าถามคน <laughs> ว่าเลขออกหยัง
มันเป็นอัน มันเป็นยังล่ะ
อืมๆ
มันบ่เป็นแต่อยู่ไหมพี่น้อง
เออ
คำพูดแล้วออกแล้วเออสวงถือกระถือบ่ถือกระซังมันสวงไปเลยสิแม่
เออๆๆคือเรากังวล
คำแม่นคำเป็นมือแล้วก็กินบ่ได้นอนบ่หลับเป็นมือเดียวเลยมือเลขออกสิวนไปวนมา
แล้วว่ายามใดเลขสิออก
ยามใดสิออกนอยามใดสิออกนออยู่
ออกแล้วจั่งส่วงนะ
กินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับพู้นแล้ว <laughs> คิดนำแต่เลขอย่าให้มันออกอยากรู้นะแม่ว่ามันออกตัวใด
เออ
ขนาดเป็นคนบ่ซื้อเลขยังคิดนำอยู่
จังซี่ ขนาดตัวเองไม่ซื้อเลขสักบาทนะ
ติ
งวดที่แล้วพี่น้อง
โอ้แม่ซื้อบักหลาย
อันแม่นนทิยาเนี่ยเพิ่นไปไหว้ปู่ขาวกับแม่น้องอดาเนี่ย อันตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดกล้องเขาเปิดกล้องเนาะแต่ stop กล้องไว้พี่น้อง
แม่น
แล้วเห็นเลขแม่นนทิยาเห็น
อืมๆ โอ
544แต่ว่าแม่น้องอดาเห็น54พี่น้องเห็นแน่น
้
แต่ว่าบ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้องแต่
อืม
บ่ซื้อ
ก็บ่ได้เอาลงคลิปพร้อมยังว่าพอเลขออกมาป้าเพิ่นให้ขนาดนี้เจ้าของยังบ่ซื้อเลย
บ่ได้เว้าลงคลิป
เห็น54เลยแม่ชัดแจ๋วเลย เออ ลูกพี่ก็ว่านี่กูเห็นตรงนี้544เพิ่นว่า
เป็น
มันบ่มักไหมเห็นเลขตัวบ่มัก
งวดนี้เห็นหยังไปนำมันเลย
แต่ว่า งวดนี้ก็เห็น 80
อืม
ไปนำมันเลย
งวดนี้ขออนุญาตพี่น้องสิซื้อเลขงวดนี้ มีเลขมักอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อ80เด้อ
ซื้อตัวละ10 บาทดอก
บ่ซื้อหลายพอได้หน้าดอก
พอได้นะ
แม่
ได้แต่ค่าปลาทูน่ะ 10 บาท
พอได้นอหน่อย
น่ะ น่ะนาลีเห็นตัวหยังฮะนี่แม่น้องระดาเห็น80
หนูบ่เห็น
บ่เห็นลูกพี่บ่เห็นงวดนี้
แต่ว่าหนูไปจับปิงปองปู่ขาวให้11
โอ้บ่ได้กลับนะ
นาลีจำได้บ่อันที่ว่าอัน
บ่ได้กลับนะ
ตอนที่ว่าจอยลงว่าอันเขาเฮียมาเอาผีหัวขาดนั่นนะ
อืม
บัดนี้พญบัดนี้ก็เลยว่ามื้อนั้นก็เลยมาเห็นพญาท่านได้เสียดึงให้มันสิตายไหมได้จอดเว้ากันอยู่สางเห็นอันพญาท่านได้เสียใจตื่นเนาะเนี่ยมึงนี่เป็นไผเนาะเป็นพญานีซะเนาะไปเนี่ย
อ่า
จนบ่เสือนะนอนเอาหัวตื่นขึ้นมาพ่อมองว่าอ้ายอีจอยฝันมึงเป็นจริง อันพญาท่านอันคืออันรถทับหัวเป๋เรียบเทียบพอนะโอ้
เอา
แม่นปีกายนะจอยฝันเห็นคนหามอัน
แต่ตอนนั้น
หามผู้ชายไปใส่เสื้อลายๆบัดพ่อยามเช้ามา โอนยามเว้นมาพ่อใหญ่ท่านตาย
เรา ตายช่วงใดถึงส่วนใหญ่
ตายช่วงหลังสงกรานต์แม่นบ่
เนี่ย
ไว้กลางเว้นบ่กลาง
ตายตอนเที่ยงตายก่อนเที่ยงบ่
บ๊ายบายบ่
ตายก้อนเที่ยงแต่
ทันกินข้าวเที่ยงเลย
อ่า
ว่ายังมื้อเช้าเพิ่นสิไปแก้ดินได้เว้ากันอยู่โค
แม่น
อยู่โค้งนี่ล่ะ มันนี่ก็เลยว่ามีมันสิ บ่แม่นอันบ่แม่นบักอันนั้นสิมาบอกเลขแล้วมันสิไปเลยบ่ มันว่ามีผู้มาแทนแล้วพะนะ
อืม
อืม
ก็สิมาคล้ายๆกันเนาะ
มันว่ามีผู้มาแทนมันนี่อีก 4-5 มื้อมาลูกชายว่ารถต่ำกันมุนเอเล่เบิดพะนะ
อ้าวเลขแม่กงมีส่ำนี้เด้อพี่น้อง 482 2662 2882เพิ่นเน้น28นะคะซื้อไว้แล้วนั่งยิ้มอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วตากระตุก
ตาขมิ้นยิกๆอยู่พุ่นว่ะ
ตากระตุกตาสะเม็นนี่เพิ่นว่าเลขน่าจะเข้านะคะงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ซื้อเฮ็ดไว้แล้วก็เข้า54แต่ว่าบ่ได้ซื้อนะคะ เหตุและผลสิว่าบ่มักคือกันนี่ล่ะเลข 54 เนาะ
เลขมันออกยากเนาะ 54 แม่นเลขมัน
แม่นบ่มัก
54
บ่งาม
บ่มัก
ออกยาก
เราก็คิดจังซี่
มันบ่ได้ออกอีหลีพี่น้อง
พอเลขออก 54แนมหน้ากันมาออก 94 โอ้ย
เลขเพิ่นสองคู่นะคะบ่หลายโตเด้อค่ะ
ซอยมาซอยบ้านหนูอยู่นะเงียบกริบเลย
บ่ค่อยมีคนถือได้เลข54 94ก็ถืออยู่แต่ว่า54คนบ่ซื้อ
54บ่ค่อยมีคนถือ มันเป็นเลขบ่งามมันออกยากหมดเลย
ผู้ใดว่าถือเลขได้เป็นล้านเลขถือหาออกเลข54ข้อยก็บ่มักนำว่ะ ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่กงนะคะ
จ้า
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงโอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน